เอล
ลองใช้นี่ไหมล่ะสิ่งที่เรียกว่า มัน
ไว้พิง
วันวันพานใช่ไหมล่ะเราปรับ
วานิลา
save ตัวเองเยอะๆเราแบบวันพาน
อืม
โอ้ยแสงมันจ้าชิบหายเลย เกลียด
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงอะไรเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยพอเจอ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เออเออเมื่อกี้ เมื่อกี้ ดิคอร์ดดิคอร์ดอะ เออนั่นแหละ คุยยินตัวใจตุงใจมันหมู่ หมู่บ้านตลาดสดเลยอะ ขอเอาไปแหละ แล้วผมไม่มีไม้อะ ให้แม่ซื้อไม้ให้ดีกว่า <laughs> เกมต่อ เกมอะไรดีวะเนี่ย ไม่ฟัง คือมันทิ้ง นี่เกมนี้เกมแบบนี้เนี่ย ขอจะทำเวลาแป๊บ อ่ะ โอ้วิ่งรวดเร็วเลยแล้วเล่นมานานแล้วแหละแต่ยังไม่เร็ว เข้าใจไหม โอ้โอ้ยากจังวะ โอ้ยยากยากยาก ยากนะ โอ้ยยาก โอ้ยาก ใช่ไหมทุกคน เกมมันยากเกิน ไม่เล่นไงวะ ผมจะเล่นไงวะทุกคน เกมมันโคตรยากเลย มันยากเกินสำหรับผม เนาะ ไม่ยากเลยเราไม่ยากเลย ผมมาเรียนต่อแล้ว เราต้องเล่นอะไร คือชื่อ โอ้ยเออตายเลย นี่อันนี้คือการออกกำลังกายออกกำลังกายแปลกๆนะเนี่ยออกกำลังกาย โอ้ยทุกคนดูโฆษณาด้วยด้วย นี่โฆษณาของแท้ ของแท้ด้วยนะ โฆษณาอื่นด้วย แล้วตีมันมีแต่โฆษณา Roblox ไอ้มันมีโฆษณาอื่นด้วย มีโฆษณาอื่นด้วยทุกคน อันนี้ผมเล่นมานานละเลย ไอ้ นี่ฝึกออกกำลังกาย เร็วเร็วเร็วกว่า ห้าแสนแล้วนี่ไงห้าแสนแล้ว ห้าแสนแล้ว ไฟทางวะ ตอนนี้มันไฟทาง ตู้คนเด็กเรื่องใช่ ตู้น่ากลัว น่ากลัวก็บ้า โอ้ยโลเร็วขนาดนี้ใครมันจะให้เป็นน่ากลัว ไม่ได้ ไป ตกแล้ว โดนเกลียน โอ้ยโอ้ยโดนเกลียน นี่ เท้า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  เท้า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 ทุกคน เท้า วิ่งมันเร็วเลยว่ะทุกคน วิ่งอย่างเร็วเลย ปีบ คุณจะปีบเลยวิ่งอย่างนี้ โอ้สัตว์เลี้ยว คนดูสัตว์เลี้ยวตัวนี้ดิมัน มันยิงแฉ่บเลยว่ะ ไม่ ความใจเดียว โอ้โห โดนไม่โดน อ๋อยแตก ใช่คุณกระพัน คุณกระพันหมายว่าไงหมายว่า คุณเบียวอินวิซิเบิลไงเพราะผมใช้น้ำยา โอ้ยโคตรเบียว หัวแม่ หัวตีแม่งเลย ไม่ใช่บอกมาบอก มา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 ผมเร็วที่สุดในโลกนี้คนที่เร็วที่สุดในโลก นี่เห็นไหมเห็นไหมผมเร็วที่สุดในโลกนี้ น้ำว่ายน้ำผมยังไม่เหนื่อยผมเหนื่อยแค่นิดเดียว ผมมีเป็นหน้าแสงใครมันจะให้เป็นเนี่ย ต้องไม่ได้ อยากรู้นะ ไอเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำมันจะมีไว้ทำไม เออ โอ้จุ เร็วจ หรือว่ามันต้องสูงอ่ะ น่าจะต้องสูง มันกระโดดลงมามันตกจากข้างบน ว่าได้ อยู่ดีมันก็ตก อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยปิดปากตัวเองทำไมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่ออก <laughs> ปิดปากตัวเองอาจจะไม่ออก ต้องจี อะไรปิดปากตัวตัวเองทำไม อยากให้คนอื่นรู้ตัวตนเหรอนะ โลกแค่น้ำเนี่ยเปลี่ยนตรงไหน น้ำมันแรงน้ำก็แรงก็ปาก แล้วเข้าปากว่านะว่า <laughs> น้ำเข้าปากว่า เข้าปากเลย ดูแย่ โอ้ก็เร็วเลยสับสับขาโอ้โห โอ้ จบ เรารีบรอเกิน มันซูมไม่ได้นะ เนี่ยซูมไป ไม่ซูมไปเมื่อกี้ ซูมออกได้ ซูมได้ เป็นคนกำลังเรียกชิโบ โอ้ยมันเห็นแล้วหิวมันจะกิน จะกิน เร็วเร็วเร็ว คนกระพัน คนกระพันออกมาว่า ไม่มีวันทุยแย่ คนกระพันไม่ทุยแย่ วันทุยแย่ ไม่มีวันทุยแย่ ไม่มีวันทุยแย่คนละพัน คน invisible ไม่มีวันทุย ไม่มีวันทุยแย่ เฮ้ย คนกระพัน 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 ดีมากคนเลย เบียวเกิน จีไม่น่าคน เบียวเกิน โอ้สตรีมไม่ได้หมดแย่ เดินช้าๆเลย ต้องเดินช้าๆเลย หมดเลย แต่ได้ว่าเท้าเนี่ยมันช่วยเรื่อง อยู่เลย จากนี้ สามนาทีเป๊ะเลยนะ โอ้จะเต็มไม่ได้ผมหมดไปดีทุกคนทำไงอ่ะที่ช้าดิ แสดงว่าไอ้พวกนี้มันก็ ช่วยเลื่อน ไป เรื่อง อีเดียวทุกคนสามนาทีสามนาทีคลิปผมจะจบแล้ว ผมเพิ่มคลิปวันนี้ไม่ได้แล้ว <coughs> เฮ้ย เร็วมันจะได้เร็วทุกคนไป อันนี้มันก็มีดูจากหน้าดิ ช้ามาลังช้ามาลังคาไปคาไม่ห้า อยากรู้ไอ้ปืน นี่เดียว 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 อ้าวพอหลัง โคตรตึงๆอ่ะ เป็ดตึงๆ ตึงมือตึงมือหน่อย ตัดของตึงมือ ตึงมากเลย เอ้ย โทษทีนะผมไม่ได้ ได้แล้วไม่ได้โทษที เดียว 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 เดียวจะหมดเวลา ใกล้หมดเวลาพอดีเลยคลิปเลย โอ้ผมออกไปเป็นอิสระแล้วทุกคนผมได้สามแสนเลย อ๋อ สุดท้ายผมกลับมาเริ่มใหม่ ว้ามา กลับมาเริ่มใหม่แล้ว ก็ขอบคุณที่ก็ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์ กดไลค์กดกระดิ่ง กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งอะไรวะเนี่ยหรือเข้ามาดูเนี่ย เยอะๆเนี่ยก็ผมขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วผมก็ โอ้ผมก็เดี๋ยว เอาจริงที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่า ผมเนี่ย ไม่ได้บุกไฟหรอก ขี้เกียจ <laughs> ผมมันขี้เกียจไง มันขี้เกียจเกิน รอรอบสุดท้าย สามสิบห้านาทีไอ้สามสิบห้าวิ หมดแล้วไป ดู เหลือยี่สิบวิแล้วไปแล้วทุกคน เสียงผมแหบแล้ว เดี๋ยวผมไม่ดีแล้ว เสียงแหบมันเป็นอะไร ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งดีด้วยนะ โอเคไหม